สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เกดก็กำลังจะออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพื่อที่จะไปทำการซื้อผักผลไม้ซื้อไก่ซื้อของสดนะคะ เพื่อที่จะมาทำกับข้าวต้อนรับแขกอีกแล้วค่ะ <laughs> วันนี้เนี่ยเพื่อนเราจะมาทานข้าวเย็นที่บ้านนะคะ จริงๆเขาก็จะแค่มาเยี่ยมเฉยๆนะคะ แต่เราไม่ได้เจอกันนานมากนะคะ ก็ตั้งแต่ช่วงที่เกดท้องเลยอะตั้งแต่เกดเริ่มท้องเราก็ไม่ได้เจอกันเลยนะคะ แล้วเขาก็อยากเจอเกดมาก เขาก็แบบบอกมาไปให้ไปหาเขาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากไป <laughs> เราก็บอกเขาให้มากินข้าวเย็นที่บ้านละกันนะคะ ก็ตอนนี้สถานการณ์ที่ตุรกีเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยมาก เพราะว่าคนสูงอายุแล้วก็ผู้มีความเสี่ยงเนี่ยก็คือเขาได้รับวัคซีนกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะทยอยได้วัคซีนเรื่อยๆ ก็พื้นที่ที่แบบว่ามันอันตรายมีความเสี่ยงตอนนี้เมืองที่เกดอยู่เนี่ยเขาก็ให้เป็นแบบพื้นที่สีขาวแล้วนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัย แต่ก็ยังมีแบบเคอร์ฟิวอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเกดก็จะทำอาหารเย็นนะคะ เพื่อที่จะต้อนรับเพื่อนๆของเรานะคะ มาประมาณ 6 คน <laughs> นะคะ ก็เขาก็บอกเกดว่าไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะแยะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเอามาเองนะคะ พวกเป็นขนมหวานของหวานที่เอาไว้กินกับชากาแฟเนี่ย เกดไม่ต้องทำนะคะก็เดี๋ยวเกดก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเกดจะทำอาหารเย็น เพราะจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะมากินอาหารเย็นนะคะ <laughs> เขาก็จะแบบตั้งใจมาเยี่ยมเฉยๆนะคะ มาดื่มชากาแฟทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเขาก็ไม่ให้เกดเตรียมอะไรเลยไงเดี๋ยวเขาจะเอามาเองทุกอย่างนะคะ เกดก็เลย ไหนๆก็ นานๆเจอกันทีนะคะ เกดก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นก็มากินข้าวเย็นเลยละกัน เดี๋ยวฉันจะทำอาหารเย็นไว้รออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เพื่อนทั้งหมดนะคะ ก็จะมากินข้าวเย็นที่บ้านเกดนะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไปซื้อของกันแล้วก็กลับบ้านมาทำกับข้าวกันค่ะ Potatoes. Come.
No.
One more. Okay.
เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนเมนูวันนี้นะคะ เกดก็จะทำไก่อบนะคะ มีผักแล้วก็ไก่เนี่ยอบนะคะ ง่ายดีไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ ยัดทุกอย่างแล้วก็ใส่เตาอบเลยนะคะ แล้วก็หุงข้าวนะคะ แล้วก็มีซุปสลัดแค่นี้ก็คือแบบ basic แบบพื้นฐานแบบสไตล์คนตุรกีนะคะ ในหนึ่งมื้ออาหารเนี่ยก็จะต้องมีซุปมีเครื่องเคียง เครื่องเคียงเนี่ยก็คือสลัดนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะทำแบบ 3-4 อย่าง 5 อย่างก็ได้ที่เป็นเครื่องเคียงนะคะ แต่วันนี้เกดก็จะทำสลัด แต่ถ้าเวลาเหลือเนี่ยแกจะทำผักโขมอบชีสนะคะ แต่ถ้าไม่เหลือก็คงไม่ได้ทำ <laughs> คือมันก็เยอะแล้วแหละ แล้วก็มีซุปแค่นี้นะคะ ก็โอเค ตอนนี้เกดก็หุงข้าวนะคะ อันนี้ก็จะข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อซุปนะคะ เกดก็จะทำซุปเมจิเมก เกดก็เคยทำแล้วนะคะ ในวิดีโอเก่าๆเนี่ย วันนี้เกดก็จะไม่ลง detail ข้าวกับซุปแล้วกัน เพราะว่ามันก็ซ้ำเมนูนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อ ก็แล้วก็จะมีสลัดเหมือนเดิมนะคะ สลัดก็คล้ายๆกันเลยค่ะ <laughs> แครอทมะเขือเทศแตงกวาผักสลัดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสลัดผักรวมนะคะ แล้วก็ ไก่นะคะ เราซื้อไก่แบบว่าส่วนสะโพกน่องนะคะ แล้วก็ให้เขาชำแหละให้เพื่อที่จะเอามาทำไก่อบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสลัดนะคะ ทุกคนก็จะมีมะเขือเทศ แครอทแล้วก็แตงกวาแล้วก็ผักสลัดนะคะ แค่นี้ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น พริกกับมันฝรั่งเกดก็จะอบกับไก่นะคะ พริกกับมันฝรั่งนะคะ เกดก็จะหั่นนะคะ ทุกคนเล็กๆนะคะ ก็ไม่เล็กมากนะคะ แล้วก็เกลือนะคะปรุงรส แล้วก็น้ำมันนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเกดก็จะมาทำหมักไก่นะคะทุกคนอันนี้คือไก่ที่เกดสั่งให้เขาชำแหละทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ พักไก่ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาหมักไก่นะคะเกดก็จะไม่หมักเยอะเพราะว่าคนตุรกีจริงๆเนี่ยหมักแค่เกลือพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกดก็จะหมักแค่นี้ พริกไทยนะคะ แล้วก็พริกตุรกีนะคะพริกป่นให้มันมีสีๆนิดนึงถ้างั้นเดี๋ยวสีมันจะซีดไปนะคะ แล้วก็น้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Do you need help?
Yes.
What? How I can help to you?
Kiss enough. <laughs> เรียบร้อยนะคะแค่นี้เกดก็จะหมักไว้ประมาณ20นาทีก่อนนะคะ ไก่นะคะเกดก็เรียบร้อยนะคะนี่นะคะก็เอาใส่ถาดเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเตรียมอบกันค่ะทุกคนมาค่ะ ก็ตอนนี้นะคะทุกอย่างก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะก็พร้อมแล้วแหละถ้วยจานช้อนกับข้าวนะคะไก่กับมันฝรั่งก็อบอยู่นะคะเดี๋ยวเพื่อนมาก็น่าจะสุกพอดีนะคะเพื่อนก็โทรมาบอกแล้วว่าตอนนี้นะคะอยู่บนถนนนะคะกำลังจะทยอยเดินทางกันมา เกดก็วันนี้นะคะไม่ได้ทำเมนูที่มันแบบยุ่งยากที่มันหนักนะคะก็ทำเมนูง่ายๆเอาแบบว่าที่เราสบายด้วยนะคะ <laughs> ก็คือทำทุกอย่างยัดใส่เตาอบง่ายดีนะคะไม่ต้องแบบทำโน่นทำนี่หลายขั้นตอนก็ขั้นตอนง่ายๆแล้วก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะนี่ก็สลัดนะคะ ส่วนนี้ก็ซุป นี่ แล้วก็นี่ก็ข้าวนะคะ ข้าวเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวต้องอุ่นนิดหน่อยนะคะ และอันนี้ก็คือซอสนะคะที่เอาไว้ราดกับซุปนะคะ Hello Hoş geldiniz.
Diyor benim ben.
Mutfak koyayım mı?
Welcome, David. <laughs> I'm fine. How are you?
Wow.
Hello. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Bugün başladık.
Buyurun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çekiyor mu?
<laughs>
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Unut
Gelecek 10 dakika sonra. Eline sağlık.
Eline sağlık.
Şu ekmeği ben ortaya koyayım arkadaşlar isteyen.
Mercimek çorbası çok severim.
Çok güzel.
Afiyet olsun. Thank you.
Elinize sağlık.
เราก็กินข้าวเสร็จนะคะ ทุกคนอันนี้เกดก็ต้มชานะคะ เตรียมแก้วชา แล้วก็อันนี้เป็นขนมนะคะ ที่เพื่อนๆซื้อมาบักลาวานะคะ น่ากินมาก Bye bye Görüşürüz. เพื่อนก็กลับหมดแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็สนุกสนานมากคุยกันแบบว่า <laughs> ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ก็แบบว่าเมาส์กันยาวเลยนะคะ วันนี้เกดก็แบบแทบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่าสี่สาวนะคะ ก็ช่วยกันกินเสร็จก็เก็บล้างเกดไม่ได้ล้างอะไรเลยนะคะ ก็มีแค่เตรียมกับข้าวให้เขาแค่นั้นเองนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ก็สนุกสนานมีความสุข happy เพราะว่าเกดก็ไม่ได้คุยกับคนนานมาก <laughs> คือไม่ได้แบบเจอเพื่อนไม่ได้พูดกับเพื่อนอะไรคือนานมากหลายเดือนนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็น่าจะได้เจอกันบ่อยขึ้น เพราะว่าทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ สถานการณ์มันก็จะค่อยๆ คลี่คลายขึ้นเรื่อยๆเราก็น่าจะได้เจอกันบ่อยขึ้น เกดก็น่าจะได้แบบไปผ่อนคลายไปแบบว่าเปิดหูเปิดตาบ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านเนี่ยอุดอู้มาก <laughs> แทบไม่เจอแสงแดดเลย ทุกคนจนแบบว่าตัวเหลืองตาเหลืองหมดแล้ว แต่ก็มีแบบตอนเย็นๆนะคะ ก็มีไปเดินออกกำลังกายบ้างก็คือรอบๆบ้านแค่นี้ก็ไม่ได้เจอกับใครไม่ได้คุยกับใครนะคะ วันนี้ก็ถือว่า happy มากนะคะ ซึ่งเกดก็ต้องขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าอยากให้เกดทำวิดีโออะไรออกมาอีกเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอของเกดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เกดด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอต่อๆไปนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ วิดีโออื่นๆของเกดอยู่ทางด้านนี้นะคะ อย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย